สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู้ขู่สุขคนนะครับพอกับบ่าวนูอีกแล้วครับผมทางช่องคู่ฮักมักกิน Channel นะครับ เอาพี่น้องมื้อนี้กินผู้เดียวคือเก่าครับผม เมนูของบ่าวนูนะครับ ผ้าเบรกครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้บ่าวนูได้ผ้าเบรกนะครับ <coughs> นี่ครับผ้าเบรกหรือ เท้าหมูหรือตีนหมูนะครับ เปลี่ยนเพื่อนผ้าเบรกแม่นโมพี่น้อง นี่เด้อครับ เวลาหมูมันแล่นหันนะครับ อย่างนี้มันก็เอาตัวนี้แหละเบรกครับ <laughs> คือเป็นผ้าเบรก เอาหมูเอาหลายพี่น้อง กินน้ำกันเลยครับผม แซ่บๆน้ำกันเลย ข้าวเหนียวครับลืมบ่ได้ครับผม เอาลุยเลยเด้อเลยเด้อครับ พี่น้อง มาครับกินน้ำกันครับผมแซ่บๆน้ำกัน เอายังเลยก่อนครับเบรกหน้าหรือเบรกหลังก่อนเลยพี่น้อง <laughs> จัดเบรกหน้านี่แล้วก่อนนะครับเนาะ ต้มส้มนะครับ ต้มส้มผ้าเบรกนะครับ น้ำต้มพี่น้อง อืม น้ำรองนะครับ เบรกหน้าครับพี่น้อง ต้มเปื่อยๆเลยนะครับ จะเปื่อยบ่เปื่อยพี่น้องเบิ่งเอา พูดครับ อืมสดน้ำมันนอนพี่น้อง ผ้าเบรกมันมีมีที่มาที่ไปเลยพี่น้อง บ่แม่นว่าอยู่ซื่อบ่าวนุสิตั้ง ชื่อขึ้นมาเองนะครับมีที่มาที่ไปเดี๋ยว ท้ายคลิปเดี๋ยวบ่าวนุเว้าให้ฟัง อืม พี่น้อง อืม โอ้บรรยากาศครึ้มดีนะพี่น้องมื้อนี้ ทรงคือฝนสิตกนะครับ ว่านฝน ตกหนักอยู่ครับแต่ว่าบ่โดน อืม กินบ่สุภาพขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ อืม เห็นเห็นผ้าเบรกพี่น้อง ครับ เปื่อยดีขนาดพี่น้อง อยากดูหลายแน่นะครับเด้อ ผ้าเบรก ได้มา สองคู่นะครับผ้าเบรก <coughs> เบรกหน้าเบรกหลัง <laughs> เนื้อพี่น้อง อืม อืม มองเอ็น มองเอ็นมันก็แซ่บนะครับ คล้ายๆเอ็นแก้วงัวนะครับเนาะ อืม น้ำครับ อย่างงามแน่อยู่พี่น้องมองเนี่ย เบรกหลังมึงด้วยวะเนี่ย โอ้เบรก <coughs> เบรกหลังนี่เนื้อสิหลายกว่าครับ อืม คือมันอยู่แต่ครับแต่มันเอาครับ โอ้ อย่างน้อยนี่พี่น้อง <laughs> ใจยังเด้อพี่น้องมานี่เด้อขอตัวขออภัยนะครับเด้อ โอ้ย เนี่ยพี่น้องเนี่ย อืม บู๊ยตอนนี้ พี่น้อง อืม อ๋อเบรกหลังอีกพี่น้อง กระดูกอยาก <coughs> อยากลายแน่เลยพี่น้อง <laughs> อืมมองนี่ครับนี่ อืม อืม สุดยอดดีพี่น้อง อืม ตอนนี้พี่น้อง อืม สุดยอดเลยครับพี่น้อง <laughs> ต้ม ต้มส้มผ้าเบรกนะครับผ้าเบรคหมู โอ้ผ้าเบรกสี่สองคู่นะครับสี่ขาง จุกๆเลยพี่น้องบ่ไหวแล้วครับแน่นแล้ว เหลืออันนี้เหลือขานะครับ บ่ไหว เอา ที่มาที่ไปของผ้าเบรกนะครับ เดี๋ยวบ่าวนูสิสิเว้าให้ฟังก็คือ สมัยแต่บ่าวนูเป็นเด็กน้อยนะครับได้ยินอันผู้ใหญ่เขาเจ้าเว้าเขาเจ้าคั่วหมู เขาเจ้าว่า เฮ้ยกูจองอัน ผ้าเบรกเด้อ ห้ามเอาเลยกูจองไว้แล้วอันนี้ ผมก็งงเอ๊ยหยังผ้าเบรก ผมก็เลยไปถามผู้ใหญ่ <laughs> เขาเจ้าว่า ผ้าเบรกกับตีนมันเด้อเขาเจ้าว่า <laughs> โอ้ก็เลยว่านะครับเนาะ ที่มาที่ไปของผ้าเบรกนะครับ เอาจึงไหนมื้อนี้บ่าวนูก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พ้อกันคลิปหน้า จังไดก็ขอบคุณคนที่เขามาติดตามรับชม เขามาให้กำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม จังไดก็อย่าลืมกดติดตามให้บ่าวนูด้วยครับสำหรับคนที่เขามาใหม่ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวนูนำด้วยครับเด้อ เพื่อคลิปสิได้กระจาย ต่อๆไปนะครับให้คนอื่น ได้เขามารับชมนำนะครับรบกวน ให้คนที่เขามารับชมนำนะครับเนาะ เอาจังไดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งกันสุขุสุขคนนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวนุสิได้ลาตัวขอลาตัวไปก่อนนะครับ เอาสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ